ครับเพลงรักมา ห้า ปีนะครับ ผมจะสร้างไว้อยู่ นะครับ เจ็ดปุ่มนะครับ intro เนี่ยมี สอง main นะครับ สี่ แล้วก็ ending หนึ่งนะครับ intro นะครับ เดี๋ยวฟัง intro กัน นะครับ นะครับ ก็คือเพลงนี้ก็คือจับแค่ F minor อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าสัดส่วนมันเยอะนะครับ เครื่องดนตรีเยอะ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรงโซโล่นะครับ โซโล่ตรงกลางนะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อร้องนะครับ ทั้งสี่ท่อนเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ผมก็เลยต้องสร้าง ไว้ทั้งสี่ปุ่มนะครับ อันนี้อันแรกนะครับ main A main B นะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับเนาะ อันนี้ก็ main D นะครับ อันนี้ ending นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวมาทดลองฟังกันครับ